ก็
แล้วมันก็ทำเป็นเอามือเอามือมากด
อันนี้ถ่ายใช่ไหมเนี่ย
เออ ถ่ายแล้ว
วันนี้ครับ มีสองสามคนถามผมว่า ผมเซ็ตผมเองไหมในละครที่เป็นผมทรงคุณหลวงอัครเทพวรากรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเซต ง่ายๆครับ อุปกรณ์ที่ใช้เซตนี่ก็มี เจล นะฮะ วัสลีนเจล เรื่องแว็กนี่ เราลืมไม่ได้เลย แล้วเมื่อกี้ผมพูดอะไรนะ อ๋อแว็กแว็กลืมไม่ได้เลยนะครับ เราจะมาเริ่มกันนี่ <coughs> เทเจลลงมาที่มือ ให้เหมือนเหรียญสิบนะครับ อาจจะดูใหญ่ไปหน่อยมันเริ่มเทลงมา ก็ใส่เลยครับเริ่มจากด้านข้างก่อน อ่า ด้านข้างโอ้ยเปื้อนหน้านิดนึง ด้านข้างครับ ไปแล้วเรียบร้อย นะมันจะเลี้ยวมาข้างล่าง ของข้าง ต่อไปก็ขึ้นขึ้นบนครับ ไม่ต้องให้มันเป็นทรงนะครับ ทำไป ใส่ใส่มันเข้าไปครับ ในเมื่อสิบบาทไปแล้วอีกสิบบาทครับ อ่า ใส่มันเข้าไปครับ ต่อไปเราก็จะหาที่แสก ที่แสกนี่ก็จะเป็นตรงนี้ เอามือเรานี่แหวกเข้าไปเลยฮะ แหวกเข้าไป ซ้ายขวานี่อย่าลืมต้องให้เรียบนิดนึง อ่า ตรงนี้จะนูนๆขึ้นมาหน่อยนะครับจะได้เหมือนเหมือนหน่อยนึง แล้วเราก็ดึงไว้ข้างหลัง เห็นไหมตอนนี้เราหมดไปยี่สิบบาทแล้ว ถ้าใครไม่พอใจนะครับ อาจจะอีกยี่สิบบาทก็ได้ ถ้ายังเหลือ นะครับ เราก็จัดไปเลย อีกสิบบาทตอนนี้ยี่สิบห้าแล้วสามสิบ เนื่องจากมันไม่เป็นทรงนะครับ การจัดมันเลยต้องยากนิดนึงครับ ซ้ายขวาเรียบร้อยข้างหน้าเรียบร้อยข้างเรียบร้อย เสร็จแล้วครับทรงคุณหลวงอัครเทพวรากรนะครับ ก็ กลับบ้านได้แล้วครับ เอ้ย กดนี้